ต่อมาเป็นเรื่อง enthalpy มาตรฐานของการเกิด เรามาดูทีละคำนะ enthalpy ตัวนี้หมายถึง H หรือ delta H นะครับ มาตรฐาน standard นะครับ มันคือสัญลักษณ์นี้ของหนู สัญลักษณ์นี้เขาเรียกว่า naught นะครับ N A U G H T naught นะครับ คำว่ามาตรฐานนี้หมายถึงที่สภาวะ น่าจะ T 25 องศา C นะครับ แล้วก็ P 1 ATM นั่นแหละ น่าจะใช้อันนี้นะ ก็คือเป็นสภาวะมาตรฐานที่เขาได้ทำการทดลองณอุณหภูมิห้อง แล้วก็ความดันบรรยากาศ ว่าสารแต่ละสารเนี่ยมันมีค่า enthalpy เท่าไหร่นะครับ แล้วก็คำว่าการเกิดก็คือคำว่า formation อันนี้คือ formation มี 3 ส่วนนะ enthalpy ก็คือ delta H มาตรฐานคือ naught หมายความว่ามันเป็นค่าที่อุณหภูมิ 25 กับ 1 ATM นะครับ แล้วก็ formation คือการเกิดปฏิกิริยานะครับเรามาดูนิยามนะครับ พอมันเอามารวมกัน enthalpy มาตรฐานของการเกิด standard enthalpy of formation หรือก็คือ delta H นี่คือ enthalpy standard คือ F เอ้ย naught แล้วก็ formation คือ F การเปลี่ยนแปลง enthalpy ในปฏิกิริยาการเกิดสารนั้นๆ 1 โมลที่สภาวะมาตรฐานก็คือ 25 องศา C P1 ATM จาก ธาตุองค์ประกอบของสารนั้นในสภาพธรรมชาติที่เสถียร คือเขาก็ไปวัดของ พลังงานต่างๆของธาตุนั้นๆ ในสภาวะที่เสถียรก็คือที่ความดัน1บรรยากาศเนี่ยมันมีพลังงานเท่าไหร่บ้างนะครับ ก็แต่ละตัวแต่ละตัวเนี่ยก็จะไม่เท่ากัน เอาอะไรดีอะ เอา เห็นเพียบเลยเห็นไหม เอาคาร์บอนไหม คาร์บอนกลุ่มคาร์บอนนี่นะครับ ที่เราจะเจอก็จะเป็นพวกคาร์บอนไดออกไซด์ใช่ไหมครับ ซึ่งเราจะใช้ delta H นะครับ มี delta H delta G delta S สองอันนี้จะใช้จากใช้ในบทถัดไปนะครับ บทนี้เราจะโฟกัสที่ H นะครับ เราจะใช้ตัวนี้ ให้เราดูช่องแรกอย่างเดียว เดี๋ยวบทหน้าเราต้องย้อนกลับมาดูตารางนี้อีก นะครับ ซึ่งตารางนี้นะเทคแต่ละเล่มก็อาจจะมีทศนิยมหรือค่าต่างๆเนี่ยเพี้ยนกันไปนิดหน่อยนะครับ ก็ไม่ต้องตกใจนะถ้ามันไม่เหมือนกับใน textbook ที่เราเรียนหรือในชีตของอาจารย์นะครับ ให้ยึดตามของคนที่สอนโอเคไหมไม่ใช่มายึดตามนี้นะ อันนี้แค่บ่งบอกถึงวิธีการใช้เฉยๆ นะครับ หนังสือแต่ละเล่มเลขที่ให้เลขที่ออกมาเนี่ยมันไม่ได้เท่ากันทุกเล่มนะครับ แต่อันที่เอามาก็คือตารางมันสวยดี แล้วก็มีครบมีเยอะนะครับ ครบหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ไม่เยอะ ทีนี้ถ้าเราโฟกัสที่กลุ่มคาร์บอนนะครับ delta H ในกลุ่มคาร์บอนเนี่ยก็เห็นไหมว่ามันเป็นเท่าไหร่เท่าไหร่หนูก็มาเปิดดูนะครับแต่จะเห็นว่าถ้าเป็นธาตุ ก็คือเป็นศูนย์ถ้าเป็นธาตุก็คือเป็นศูนย์ถ้าเป็นธาตุก็คือเป็นศูนย์ศูนย์ทุกตัวเลยเนี่ย G กับ H เนี่ยเป็นศูนย์นะครับและถ้าเป็นธาตุไม่ว่าจะห้อยอะไรเห็นไหม ห้อย2ก็เป็นศูนย์นะครับ ถ้าเป็นธาตุมีอะไรอีกวะ ดูซิมีอะไรอีกไหม ธาตุไฮโดรเจนอยู่ไหนวะไฮโดรเจนตัว H H H ไฮโดรเจนนี่เป็นศูนย์นะครับไนโตรเจน N2 ก็เป็นศูนย์ไม่ว่าจะห้อยอะไรก็เป็นศูนย์นะครับ ไอ้สภาวะปกติของมันนะสภาวะปกติ ก็คือ ที่เราอยู่ตรงเนี้ยออกซิเจนเป็นแก๊สไฮโดรเจนเป็นแก๊สแล้วก็ไอ้ตัวเมื่อกี้อะไรนะโบรมีนปกติเป็น liquid แต่ที่เกิดโบรมีนแก๊สเนี่ยมันเลยมี เพราะว่ามันไม่ใช่สภาวะปกติของมันปกติโบรมีนห้อย2เป็น liquid นะครับ อะไรอีกอะO2 ไหม O2 ออกซิเจน ปกติแล้วเป็น0นะครับ O2 ปกติเป็น0แต่ O ตัวเดียวมันไม่ได้อยู่ในสภาพที่ปกติของมันมันเลยไม่ได้เป็น0 O3 ไม่ใช่สภาพปกติของมันมันก็เลยไม่ได้เป็น0นะครับมันพิจารณาจากสภาพปกติของธาตุนั้นๆ ที่สภาวะเสถียรไม่ใช่ว่าเห็นว่าห้อย0ห้อย1เฮ้ยห้อย1ห้อย2ห้อย3ของธาตุธาตุเดียวตอบไปเลยครับเป็น0บางทีอาจจะผิดดู O2 เป็นต้น O2 อ่ะใช่ สภาวะปกติ standard ของเขาเนี่ยที่ความดันบรรยากาศที่เราอยู่เนี่ย มันเป็นแก๊สใช่และมันเป็นแก๊สแบบ O2 มันเลยเป็น0แต่ O ห้อย1มันไม่ได้อยู่สภาวะปกติแบบเรามันเลยไม่ได้เป็น0 O3 ก็เช่นเดียวกัน มันอยู่ข้างบนนู้นนู่นใช่ไหม โอโซนน่ะ ถ้าเกิดแบบปกติของมันอยู่ข้างบนนู้นซึ่งความดันไม่ใช่1บรรยากาศแน่นอนน่าจะจางๆถูกไหม มันก็เลยไม่ใช่ศูนย์โอเคนะเคลียร์นะ เป็นธาตุเป็นศูนย์ธาตุห้อยอะไรก็ตามเป็นศูนย์แต่มีข้อยกเว้นคือมันต้องเป็นธาตุณที่ความดันบรรยากาศ25องศาซีที่เราอยู่นะครับมันต้องเป็นอย่างนั้นโอเคไหม เหมือนไอ้นี่ด้วยเห็นไหม P ห้อย4นี่คือ ฟอสฟอรัสในรูปปกติจะอยู่แบบ P ห้อย4มันเลยเป็นศูนย์แต่ไอ้ P ธรรมดา P ห้อย2 P solid P ห้อย4แบบแก๊สที่ไม่ใช่สีขาวมันเลยไม่ได้เป็นศูนย์นะครับเขาต้องบอกมาแหละเขาต้องบอกมาแหละ แต่ถ้าเกิดว่าเอาเงื่อนไขปกติก็คือเป็นศูนย์ไปโอเคนะ อ่ะ คำนวณยังไง H heat of formation มาดูนะครับ เขาบอกว่าจงหา delta H ของปฏิกิริยาจากค่า delta HF ในตารางนะครับ คือในตารางอ่ะมันเป็น delta HF แต่สิ่งที่เขาจะหาก็คือเป็น delta H ธรรมดาเหมือนที่เราเคยคำนวณนะครับ ก็ from นี่เลยครับสูตร จาก delta H นะครับ ที่สภาวะมาตรฐานก็คือ delta H naught นะครับ มีค่าเท่ากับเมื่อเป็นปฏิกิริยาเคมี เมื่อเป็นปฏิกิริยาเคมี มันจะเป็นเรื่องของผลต่างระหว่าง product กับ reactant นะครับ มันก็เลยว่าต้องรวม delta H HFF เนี่ย H naught F เนี่ยของ product เอามาลบ sigma delta H naught F ของ reactant คือการที่มันจะเกิดไฮโดรเจนออกมาได้ การที่มันจะเกิด C2H4 ออกมาได้แต่ละตัวแต่ละตัวแต่ละตัวเนี่ย มันต้องมีพลังงานของมันออกมาก่อน นั่นก็คือพลังงานการเกิดก็คือ HF เนี่ยแหละนะครับ delta HF แล้วเราก็มาคำนวณหาครับ ในฝั่ง Product มันก็คืออะไรเอ่ย N ของ C2H6 คูณกับ delta HF ของ C2H6 ลบกับผลบวกของ reactant ถูกไหมผลบวกของ reactant reactant มีใครก็มี N ของ C2H4 คูณกับ delta HF ของ C2H4 บวกกับ N ของ H2 คูณกับ delta HF ของ H2 ซึ่งที่สภาวะมาตรฐานเมื่อกี้เราเปิดดูมาแล้ว E เนี่ยเป็นอะไรครับ เป็น0ถูกไหมทำไมถึงต้องคูณ n เพราะว่าหนูเห็นหน่วยมันไหม เห็นหน่วยมันไหม มัน per โมล ถ้าอยากได้แค่พลังงาน หนูต้องคูณอะไรเข้าไป คูณโมลนั่นเองนะครับ โมลของมัน แล้วโมลของมันมาจากไหน มาจากสัมประสิทธิ์หน้าเนี่ย ตัวนี้ก็คือ n อันนี้ก็คือ1เนาะ มาแทนค่าครับ n ของ C2H6 ก็คือ1โมลถูกไหม C2H6 หน้ามันคือ1โมลตรง product คูณกับ delta HF ของ C2H6 เราก็ไปเปิดดูครับ C2 อยู่ในกลุ่มคาร์บอน กลุ่มคาร์บอน C2H6 มีค่าเท่ากับลบ 84.667 นะครับ นี่นะลบ 84.667 หน่วยกิโลจูล per โมล ลบกับก้อนหลังก็คือ C2H4 1 โมล แล้วก็ไปเปิด C2H4 มาครับว่าเท่าไหร่ครับ C2H4 เท่าไหร่ครับ 52.47 เป็นบวกเนาะ กิโลจูล per โมลทั้งนี้ทั้งนั้นความชิบหายของเราจะเกิดขึ้นเมื่อเราไม่ดุลปฏิกิริยาเคมีพี่ดุลเรื่อง ดุลยังไอ้นี่จะผิดทันทีนะครับ นี่ C 2ตัว C 2ตัวโอเค H 4กับ2รวมกันเป็น6โอเคบังเอิญมันเท่ากันโอเคถ้ามันบังเอิญไม่เท่ากันผิดครับ ดังนั้นต้องดุลสมการเจอสมการเคมีต้องดุลนะครับสอนมาตั้งแต่ต้นแล้วเนาะทำไมไม่ทำให้ดูเพราะว่ามันต้องมองก่อนเลยอันดับแรกถ้าเจอปฏิกิริยานะครับ เพราะฉะนั้น delta H ของข้อนี้เลยมีค่าเท่ากับ ไม่ต้องเอา1มาก็ได้เนาะ ลบ 84.667 ลบกับ 52.47 นัยยะสำคัญใน SF อ่ะ significant 5 กับ significant 4 ใช้กี่ตัว ใช้ 4 นะครับ ตอบ ลบ 137 จุดอะไรเนี่ย 1 หน่วยกิโลจูล โอเคนะครับ ต่อไป อุ้ย แสงเจิดจ้ามาก พอดีฝนมันจะตกมันจะมืดๆแสงมันเลยเป็นอย่างนี้นะฮะ ต่อไปนะฮะปฏิกิริยาต่อไปนี้เป็นปฏิกิริยาดูดกลืนความร้อนหรือคายความร้อน คือเราจะต้องคำนวณ delta H ออกมา แล้วเราดูว่าเครื่องหมายมันเป็นบวกหรือว่าเป็นลบนะครับ เราก็จะตอบได้ว่ามันเป็นการดูดความร้อนหรือว่ามันเป็นการคายความร้อน จากปฏิกิริยาที่ให้มาและถ้าเรารู้ค่า heat of formation ของสารแต่ละตัว เราก็จะสามารถคำนวณ enthalpy ทั้งหมดนี้ได้นะครับ เท่ากับอะไรนะ sigma delta HF ของฝั่ง product ลบกับ sigma delta HF ของฝั่ง reactant มันก็คือผลรวมของฝั่งผลิตภัณฑ์ ลบกับผลรวมของฝั่ง สารตั้งต้นนั่นเองนะครับ เขียนเลย product มีอะไรบ้างก็จะมี NFE คูณกับ delta HF ของ Fe ใช่ไหม บวกกับ 2 ตัวเนาะก็มี N ของ CO2 คูณกับ delta HF naught ของ CO2 ลบกับเอาภาษาไทยบ้างจำนวนโมลของ Fe2O3 ตัวนี้น่าจะสนิม คูณกับ ค่าพลังงานความร้อนที่ใช้ในการเกิดอีสารตัวนี้ delta H F naught เนี่ยพลังงานที่ใช้ในการเกิดอีสารตัวนี้ที่สภาวะมาตรฐาน อันนี้คือ Fe2O3 บวกกับ โมลของแกรไฟต์คูณกับ พลังงานในการเกิดแกรไฟต์นะครับ ซึ่งจากตารางมันมีอะไรนะ มันมี Fe ใช่ไหมกับแกรไฟต์ใช่ไหม Fe กับแกรไฟต์ แกรไฟต์คือคาร์บอน คาร์บอนแกรไฟต์ แกรไฟต์เป็นศูนย์นะครับ แต่ diamond ไม่ใช่ศูนย์นะระวังดีๆนะ ก่อนที่จะไปตัดสินว่าเขาเป็นศูนย์เปิดดูก่อน ถ้าเปิดไม่เจอก็คือศูนย์นะครับ อะไรเป็นศูนย์นะ ใส่ไว้ ไหนวะ นี่ใครเป็นศูนย์ตัวนี้เป็น ศูนย์ต่อไปเหล็กตัวหนึ่งเหล็กถูกไหมที่น่าจะสงสัยกันเหล็ก แล้วทำไมไม่ทำเรียงมาวะ เอาเหล็กก่อนแล้วกันเหล็กเหล็กเหล็ก เหล็กเหล็ก Fe เหล็กเหล็ก Fe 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 iron iron ตัว I เหรอ ตัว I อยู่ไหนวะ H I นี่ iron Fe เป็นศูนย์นะครับ นี่ iron iron เป็นศูนย์ ใส่ศูนย์ เป็นศูนย์นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเหลือแค่ของ N ของคาร์บอนไดออกไซด์ดุลหรือยัง ถามก่อน ดุลหรือยัง อันนี้4อันนี้4โอเค O เท่าไหร่เนี่ย6 3 2 6คาร์บอน3โอเค ถูกต้องทุกอย่างดุล ก็เป็น3โมลของ CO2 นะครับ คูณกับพลังงานเมื่อกี้ CO2 ข้างบนมีปะวะ ไม่มีนะ ถ้ามีก็จะลอกซะหน่อย CO2 นะฮะ CO2 อ่านได้เท่าไหร่ครับ ลบ 393.5 อันนี้เป็นสารละลายนะ เมื่อกี้เป็นแก๊ส เมื่อกี้สถานะแก๊ส หนูต้องใช้ลบ 393.5 นะครับ เปิดไปเปิดมาจะตาลายเลยไหมเนี่ย หนูก็ดูของหนูไปนะกันนะ 393.5 กิโลจูล per โมลนะครับ แล้วก็ลบกับของอีกฝั่งหนึ่ง N ของเหล็กตัวนี้ก็คือ 2 โมล Fe2O3 บางคนงงว่าทำไมพี่ใช้2อ่ะก็เขาไม่ได้ให้มาเลยว่าเท่าไหร่ เราอ้างอิงตามปฏิกิริยาไปเลยนะครับ เราใช้เท่านี้ ต่อไปเหล็กเหล็กน่าจะอยู่หน้าที่2เหล็ก iron Fe2O3 อยู่ไหนวะ อยู่นี่ ลบ 825.5 นะครับ ลบ 825.5 กิโลจูล per โมลอ้าวเพราะฉะนั้น delta H ของเรามีค่าเท่ากับ ไปดูเครื่องคิดเลข3คูณเท่าไหร่เนี่ยลบ 393.5 เครื่องคิดเลขมันฉลาดนะมันมองว่าคูณกับเครื่องหมายติดลบนี่นะบวกกับ บวกหรือลบลบกับ2คูณกับ ลบ 825.5 ถ้าใครกลัวงงใส่วงเล็บก็ได้นะครับ ได้ออกมาบวกเนาะ 470.5 กิโลจูลตอบได้ไหม ตอบได้ไหม เป็น ปฏิกิริยาดูดหรือคายครับ ดูด ความร้อน นั่นเอง เพราะอะไร เพราะเครื่องหมายเป็น บวกนะครับนี่นะ มาดูต่อนะครับ ข้ออะไรเนี่ย E8 นะฮะเขาบอกว่า เอนทัลปีการเผาไหม้โพรเพนนะครับโพรเพนสูตรผิดนะต้องเป็น C3H8 นะครับ การเผาไหม้ของโพรเพนตัวนี้ delta H เขาให้มาแล้วตอนนี้คือ delta H ของปฏิกิริยาการเผาไหม้จงคำนวณหาเอนทัลปีการเกิดของโพรเพนให้หาเอนทัลปีการเกิดก็คือ F เนาะก็คือที่ standard นั่นแหละ ของโพรเพนนะครับเราคิดที่ standard ตอนนี้หนูเรียนที่ standard นั้นในอนาคตหนูจะไม่ได้เรียนที่ standard นะครับตอนนี้หนูเรียนที่ standard เลยจะมีสัญลักษณ์นี้ โอเคนะครับ จากสมการการเผาไหม้ การเผาไหม้ก็คือเอาสารมา C3H8 สถานะแก๊สเอามาเผากับใครเผาต้องใช้อะไรที่เราพัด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 เข้าไป ใช้อะไร ใช้ O2 นะครับเกิดเป็นอะไรครับคาร์บอนไดออกไซด์ กับน้ำนะครับต้องจำให้ได้นะว่าตัวสมการเหล่านี้คืออะไร หลังจากนั้นหนูจะต้องดุลนะครับดุลอะไรก่อนดุลคาร์บอนก่อนใส่3จากนั้นดุล H นะครับใส่4นะครับเสร็จแล้วสุดท้ายคือดุล O ตัวนี้จะดุลตัวสุดท้ายเลยเพราะว่าอยู่อิสระโดดเดี่ยว เท่าไหร่เนี่ย3 2 6 6บวก4เป็น10ใส่5ดุลสมการเรียบร้อยก็ จาก delta H เท่ากับ ซิกมา delta H ของสารแต่ละตัวในฝั่งไหน Product นะครับลบกับ ผลรวมของ enthalpy การเกิดที่สภาวะมาตรฐานของ สารตั้งต้นนะครับ ก็รวมกันเป็นตรงไหนเนี่ย มันคือโมลของ CO2 คูณกับ delta HF naught ของ CO2 ต้องรวมกับอะไรด้วยน้ำด้วยก็เป็น NH2O คูณกับ delta HF naught ของ H2O ลบกับของฝั่ง reactant ก็ต้องเอาจำนวนโมลก่อน โมลของใครก็อีนี่แหละ C3H8 คูณกับ delta HF naught ของอีตัวนี้แหละ C3H8 นะครับ บวกกับ N ของ O2 คูณ delta HF naught ของ O2 อ้าว ก็ค่อยๆหาแต่ละตัวนะครับ ตัวนี้ CO2 เท่าไหร่ครับ 3 โมลนะฮะ คูณกับ CO2 ตัวนี้เหมือนเคยเปิดไปแล้วหรือเปล่า จากข้อก่อนนะเนี่ย เท่าไหร่วะ นี่มี CO2 ไหมวะ นี่ลบ 393.5 นะครับ จะได้ไม่ต้องไปเปิดดู กิโลจูล per โมล บวกกับ N ของ H2O น้ำกี่โมล 4 โมล แล้วหนูก็ไปเปิดดูครับว่าค่า H formation ของน้ำเนี่ยเท่าไหร่ น้ำมันอยู่ในกลุ่มไฮโดรเจนป่าวะ ไฮโดรเจนหรอ น่าจะอยู่ออกซิเจนป่ะ ไม่รู้ว่า มี H กับ O อ่ะ M N O O อ่ะโอเคจะละ มันมีน้ำอยู่ 2 อันนะครับ อันนึงเป็นแก๊ส อันนึงเป็น liquid น้ำใช้ฝั่ง liquid นะครับ 285.840 นะครับ 285.840 ลบ 285.840 กิโลจูล per โมลนะครับ แล้วก็ลบกับฝั่ง reactant จำนวนโมลของโพรเพนเท่าไหร่เอ่ย 1 โมล แล้วก็คูณกับสิ่งที่มันจะให้หานั่นแหละ delta H F ของ C3H8 นะครับ น่าจะหมดแล้วเนาะทำไมถึงหมด เพราะว่าอีนี่เป็น 0 นะครับ ออกซิเจนเป็น 0 และมันจะเท่ากับอะไรด้วย ลบ 2222 ใช่ไหม กิโลจูล per โมล ถูกปะก็กิโลจูลนั่นแหละโอเคไหม เพราะว่าอีนี่มันโมลเดียว การเกิดอีเนี่ยมันโมลเดียวนะครับ ก็ไปแก้สมการออกมา เพราะฉะนั้น delta HF naught ของ C3H8 ทำไมไม่เปิดตาราง ก็เขาให้หา ฮัลโหล โถ อ่ะ มา ลบ 2222 ใช่ไหม เท่ากับวงเล็บเปิด ในนี้มีอะไร 3 คูณลบ 393.5 คือวงเล็บข้างหน้าเป็นของ product มันรวมกับใครด้วย 4 คูณลบ 5.84 หมดแล้วหน้า product ปิด ลบกับก้อนหลัง 1 คูณ อ้าว 1 ไม่ต้องใส่ ใส่ตัวที่เราจะหาเลยก็คือ x shift solve ไปเลย ได้แล้วครับ ลบ 101.86 กิโลจูล per โมลครับ จริงป่ะวะ เปิดตารางได้ค่านี้จริงไหม จริงป่ะ จริงป่ะ ดูดิ ดูกันวะ เปิดได้ป่ะวะ C เนาะในกลุ่ม C C3H8 นะครับ 105 เราคำนวณได้แหละ101 โอเค ใกล้เคียง ใกล้เคียง บอกไปแล้วตั้งแต่ต้นนะ ว่ามันไม่ได้เท่ากันเป๊ะหรอก แต่มันก็ใกล้ๆกันนั่นแหละราวๆนี้ ได้อยู่ ได้อยู่ โอเคนะ ได้อยู่ ต่อไป 14/29 คือเปลี่ยนตารางปั๊บเปลี่ยนเลย เปลี่ยนหนังสือปั๊บเปลี่ยนหมดเลยนะ ข้อนี้ข้อสุดท้ายละ 14/29 จงคำนวณหา delta H naught คืออะไร enthalpy ที่ standard เฉยๆนะครับ หรือคือความร้อนจากการเผาไหม้เมทานอลนะ ตัวนี้คือเมทานอล CH3OH delta H ก็ให้มาแล้วลบ76 กิโลจูลต่อโมล จงเขียนสมการอุณหเคมีการเผาไหม้ ให้เขียนสมการการเผาไหม้ ก็คือ CH3OH สถานะอะไรวะ liquid มั้งเนี่ยเมทานอลเป็น liquid เอาเผาได้นะครับ บวกอะไรนะ ถ้าเผาต้องบวก O2 เกิดเป็นไรจำได้ไหม CO2 กับน้ำนะครับมันเกิดน้ำ เผาอะไรก็จะได้น้ำนะฮะ ดุล C 1ตัวโอเค ดุล H H มีกี่ตัว H 3บวก1เป็น4ก็คือดุล2เสร็จแล้วดุล O ตรงนี้2ข้างหลัง2ก็ใส่2ถูกไหมหรือเปล่าถูกปะวะ เดี๋ยวก่อนนะ ถูกไหมเนี่ย อันนี้ O 2ตัว อันนี้ O 2ตัวเป็น4ก็ต้องใส่2สิ ถูกไหมต่อไปข้อ B ถ้าการเผาไหม้ไอเนี่ย 3.2 กรัมจะมีความร้อนเกิดขึ้นเท่าไหร่ อ้าว ก็คือหา delta H จากการเผาไหม้ 3.2 กรัม ถูกไหมเดี๋ยวนะ เรารู้ว่ามันลบ76 ต่อ 1 โมล เราก็ต้องเอาแปลงหาโมลมาก่อน N ของ CH3OH เพราะอันเนี้ยมันต่อ 1 โมล ถ้าอยากรู้ว่าไอ้ 3.2 กรัมคิดเป็นกี่โมล แล้วก็ไปคูณเพื่อหาพลังงานความร้อนก็ได้ ก็ 3.20 กรัมของ CH3OH คูณกับแปลงให้เป็นโมลครับอยากได้1โมลของ CH3OH คิดเป็นกี่กรัมครับเนี่ย12 1 12 12บวก O 16เป็น28 28บวกไฮโดรเจนอีก4เป็น32ได้เท่าไหร่ ไม่ต้องก็ได้มั้งเนี่ย 0.1 ป่ะ 0.10 โมล COH เพราะฉะนั้น delta H เท่ากับเท่าไหร่ครับลบ76กิโลจูล per โมล คูณกับ 0.10 โมลเท่ากับลบ 7.6 กิโลจูลนั่นเอง เพราะว่าทุกๆ1โมลได้ลบ76ถ้ามีแค่ 0.1 ก็จะเหลือแค่ลบ 7.6 เท่านั้นนะครับ ไม่ยากไม่ยาก